พี่แหม่ม เริ่มค่ะร้าย
อะไรคะ อุ๊ยตายละ แล้วมาให้ร้ายข้างๆ ปูชนียบุคคลอย่างนี้
ทำให้เห็น
โอ้ย
ลองดูค่ะลองดู
หันหลังให้ดีกว่า
จับได้ว่าแฟนนอกใจ
โอ้โหร้าย
คิดไม่ออกเลยเพราะว่าเป็นคนดีมาก หนูเปลี่ยนเป็นบทตลกได้ไหมอะ
เอาเปลี่ยนแล้วเหรอไม่อยากเล่นบท
ไม่
แม่เปลี่ยนใจแล้วไม่
ร้าย
อยาก
ร้ายแล้ว
เล่นร้ายอยากเล่นร้าย
พี่ถ้าอยากเล่นร้ายเนี่ยลุกขึ้นเลยดีกว่า
เฮ้ย
ส่งอารมณ์ให้หน่อย
หนูเป็นตัว นางเอก
โอ้โหหน้าไม่ให้เลยนางเอกอ่ะ
เล็กๆ
พี่เป็นตัวอิจฉาเนาะ
ใช่
พี่ต้องยืนใช่ไหม
ขอวันนึงก็ไม่ได้พระเอกค่ะเชิญค่ะ สองคนเลย พ่วงกับ
ฉันเป็นผู้กำกับให้
อุ้ยตายแล้วมาลุมกันใหญ่เลยอะ
ไม่ล่วง
หนูเล็กหนูเล็ก มีบทเรือไหม คนใช้ได้ไหมคนใช้คนใช้
อะ
เดี๋ยวพี่เป๊กเป็นผู้กำกับก่อน
ดูแล คุณนมคุณนม
เป็นแม่นมเดินมาตามด้วยกัน
แม่นมดูแลพระเอกได้ไหม
แม่นมมาดูแลนางเอก
อ๋อดูแลนางเอกเหรอ
แล้วก็พระเอก
เดี๋ยวพี่บอกบทให้ ระหว่างที่นางเอกยืนรอรถเมย์อยู่ป้ายรถเมย์
ไม่ใช่นางเอกพี่เป็นนางเอก
นางเอก
ท่าเมื่อกี้ไม่ได้
และระหว่างนั้น นางร้ายขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมา
ถอยหลังหนึ่งก้าว
เดินผ่านมาก็ได้
ฉันจะได้เล่นไม่ร้ายเนี่ยให้ฉันเล่นตลกอยู่นั่นน่ะ
ขี่มอเตอร์ไซค์เดี๋ยวยาก เดินผ่านมา เดินสิฮะ ขอโทษทีฮะ
ผ่านไปไหนผ่านมา
ผ่านไปทางนู้นค่ะ
ผ่านมานางเอกค่ะ อุ๊ยอย่าเหยียบตีนฉันนะ เธอเป็นใครเหรอ เธอมาทำไมที่นี่อ่ะ
อย่าตีนางเอกนะฮะอันนี้เป็นภาพยนตร์ทางใต้นางร้ายก็ต้องทำเสียงกันด้วย
อ๋อเหรอฮะ อ๋อนางร้ายต้องพูดด้วย
เป็นร้ายแบบสำเนียงใต้ พี่แหม่มรับรองงานเข้าอีกเพียบ เชื่อผู้กำกับ
พี่สุ
ด่าเลยเราต้องการผู้ชายของเขา
ด่าอะไรอ่ะ
ด่านางเอกนี้ นางเอกนี่ด่ามันเลย
<laughs>
มีอะไรเหรอ
เป็นทองแดงเป็นทองแดง
มายืนทำอะไรที่นี่
เรามารอรถเมล์
อ๋อไม่ใช่มายืนอ่อยผู้ชายเหรอ
ตายจริงคุณหนูของนม ทำไมจึงไรกิริยาอย่างนี้
อุ๊ย คุณประสบ แม่นก
เป็นยังไงคะ ถ้าหล่อนมัวแต่ชักช้าคุยกันอยู่อย่างเงี้ยนะหล่อนจะไม่ได้อะไรหรอก
โทษนะคะ ไม่ถามเขาเหรอว่าเขามาหาใครอ่ะ
พอแล้ว
เอ้ยน่ารัก พี่แหม่มบอกว่าฉันอยากจะเล่นร้ายก็ให้ฉันเล่นตลกอยู่นั่นแหละ
ก็หน้านางเอกไม่ได้เห็นหน้าก็ตลกแล้ว
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.